เป็นเอฟเฟกจากประเทศกรีซนะครับ โดยเจ้าก้อนนี้นะครับก็จะเป็นเอฟเฟค Fuzz และก็ Booster ในตัวนะครับ แล้วก็มี 6 character นะครับให้เลือกใช้นะครับ ผมว่าโหมดนี้ก็คือให้ gain ที่มี range ที่กว้างดีนะครับ ส่วนตัวคือชอบมากนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าในการตอบสนองการดีดเนี่ยเขา ตามมือ มากๆเลยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็ให้มาหลากหลาย character เสียงนะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ คือก้อนนี้ใช้ทรานซิสเตอร์เป็น Germanium Diode นะครับเอฟเฟกต์ fuzz ในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็คือจะให้มาแค่เสียงเดียว ก้อนหนึ่งเสียงหนึ่งคนนำไปใช้ก็ต้องมีหลายๆก้อนมีหลายๆแบบ แต่ว่าก้อนนี้ให้มาทั้ง 6 เสียง 6 character เลยนะครับ คุณซื้อก้อนนี้ไปก็คือเลือกได้เลยว่าจะเล่น fuzz แนวไหนนะครับ สวัสดีครับ ผมดีมภูมินนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับ เอฟเฟค Crazy Tube Circuit นะครับ ตัวนี้ก็ชื่อรุ่นว่า Constellation นะครับ เป็นเอฟเฟกจากประเทศกรีซนะครับ โดยเจ้าก้อนนี้นะครับก็จะเป็นเอฟเฟค Fuzz และก็ Booster ในตัวนะครับ แล้วก็มี 6 character นะครับให้เลือกใช้ มีความเรียบง่ายนะครับ ก็จะมีแค่ปุ่ม volume ปุ่ม gain นะครับ แล้วก็ปุ่มตรงกลางนี่ก็คือเอาไว้เลือกโหมดในการเล่นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ใช้ทรานซิสเตอร์เป็น Germanium นะครับ ซึ่งเป็นทรานซิสเตอร์ที่นิยมใช้ในยุคนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเสียงเป็นยังไง character แต่ละโหมดเป็นยังไง มาดูโหมดแรกกันเลยนะครับ โหมดแรกก็คือ Fuzz Face นะครับ โหมดที่ 2 ต่อมาก็คือ Vox Tone Bender นะครับ โหมดที่ 3 นะครับก็จะเป็น Tone Bender เหมือนกัน แต่จะเป็นเพิ่มระดับเรียกว่า Mark 1.5 นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Mark 2 นะครับ หรือ Mark 2 ซึ่งจะเพิ่มระดับความแตกขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะเป็น Vox Tone Bender เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับที่มีชื่อย่อว่า RM นะครับ ก็คือเป็น Treble Boost นะครับ ซึ่งชุมเสียงก็จะให้อาการประมาณว่าไม่ได้มีความแตกอะไรเลย ก็คือเวลาเรากดใช้งานเนี่ยก็จะมีความ bright มีความ ดึงย่านแหลมออกมานะครับ ต่อมานะครับโหมดสุดท้ายนะครับก็เป็นระหว่าง Treble Boost กับ Fuzz Face รวมกันนะครับ ก็จะให้อาการแบบว่าแหลมจะคมๆ แล้วก็มีเสียงแตกมาอุ้มมาซ้อนกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ผมจะไป test ให้ฟังกันทีละโหมดนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวมาดู Signal Chain กันก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรต่อเข้าอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากกีตาร์นะครับ ก็จะใช้เป็น JTG ก็คือ James Tyler รุ่นใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อเข้าเอฟเฟกเจ้า Crazy Tube ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเข้าที่ HX Stomp นะครับ ซึ่งจะใช้เป็นจำลอง cab และ Preamp ในนี้เลยนะครับ เริ่มจากเสียง clean นะครับ ก็จะใช้เป็น Pick Up Next นะครับ โหมดแรกกันเลยครับ เป็น Fuzz Face นะครับ เดี๋ยวผมลองลดเกณฑ์ลงมาหน่อยนะครับ สักประมาณ 9 โมงนะครับ เดี๋ยวลองเปิดสุดเลย เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ โดยโหมดแรกนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น Tone Bender นะครับ โหมดที่2นั่นเองไปเลยครับ เพิ่มเกณฑ์มาหน่อยนะครับ ผมว่าโหมดนี้ก็คือให้เกณฑ์ที่มีเรนจ์ที่กว้างดีนะครับ ก็ ส่วนตัวคือชอบมากนะครับต่อมานะครับก็จะเป็น Tone Bender เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะบวกมาเป็น 1.5 นะครับ ก็จะเพิ่มเกณฑ์ขึ้นมาอีกนะครับ ฟังดูครับ โอ้อันนี้ก็คือ เป็นโหมดที่เพิ่ม gain ขึ้นมานิดนึงแต่ว่ามีความแบบใหญ่ขึ้นมาความหนาขึ้นมานะครับต่อมานะครับก็จะเป็น Mark II นะครับ ต่อมาเลยนะครับ โหมดต่อไปกันเลยนะครับโหมดนี้ก็เรียกว่าเป็น Treble Boost นะครับซึ่งจะให้อาการที่มีย่านแหลมดึงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับอันนี้ก็เกณฑ์ตรงนี้ก็จะเปิดประมาณเที่ยงเลยนะครับลองดู เดี๋ยวลองลดลงมาดูนะครับว่าให้อาการเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ ผมว่าไอ้ปุ่มเกณฑ์ตรงนี้มันเวลาเรายิ่งเพิ่มเนี่ยมันจะยิ่งให้อาการแบบว่าโฟกัสมากขึ้นนะครับก็จะมีความย่านแหลมเพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับส่วนมากนะครับผมว่าเขาใช้เป็น boost ให้กับเสียงแตกเพื่อเพิ่ม character อะไรบางอย่างนะครับหรือไม่ถ้าใช้เดี่ยวๆก็คือ เราสามารถไปตีคอร์ดแบบ funky funky ได้ซึ่งจะเป็นย่านที่กระชับแล้วก็มีความแหลมนะครับ โหมดนี้ก็คือ ใช้งานได้แบบ ครอบคลุมทีเดียวนะครับ ใช้ boost ก็ได้ใช้เดี่ยวก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมดที่ 2 อย่างมารวมกันนะครับ ก็คือเอาเป็น Fuzz Face แล้วก็ Treble Boost มาผสมผสานกัน ซึ่งจะให้อาการที่มีทั้งเสียง fuzz แล้วก็มีความแหลมอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งก็คือถ้าเกิดเป็น fuzz ปกติเนี่ยเขาจะมีความแบบใหญ่ๆทู่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะแผดๆเลยนะครับเดี๋ยวเพิ่มเกณฑ์มาหน่อยนะครับ จบกันไปแล้วกับการทดสอบเสียงเจ้าก้อนนี้นะครับ ผมมีความรู้สึกว่าในการตอบสนองการดีดเนี่ยเขา ตามมือ มากๆเลยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็ให้มาหลากหลาย character เสียงนะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ คือก้อนนี้ใช้ทรานซิสเตอร์เป็น Germanium Diode นะครับ ซึ่งทรานซิสเตอร์นี้เนี่ยนิยมใช้อย่างแพร่หลายในยุคตั้งแต่ยุค 60 เป็นเรื่อยมาเลยนะครับ แล้วก็หยุดใช้ไปช่วงหนึ่งเนื่องจากมันเป็นอะไหล่ชิ้นส่วนที่ค่อนข้างหายาก แล้วก็มีจำนวนน้อยนะครับ แต่ว่า ยุคปัจจุบันก็คือน่าจะนำกลับมาผลิตใหม่ แล้วก็ได้นำเอาชิ้นส่วนนี้นะครับมาอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งถามว่าเอฟเฟกต์ fuzz ในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็คือจะให้มาแค่เสียงเดียว ก้อนหนึ่งเสียงหนึ่ง คนนำไปใช้ก็ต้องมีหลาย ๆ ก้อนมีหลาย ๆ แบบ แต่ว่าก้อนนี้ให้มาทั้ง 6 เสียง 6 character เลยนะครับ คุณซื้อก้อนนี้ไปก็คือเลือกได้เลยว่าจะเล่น fuzz แนวไหนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบใน แนวดนตรีที่ใช้ fuzz ประเภทต่างๆนะครับ ก็อยากจะทดสอบเสียงนะครับ ก็มาได้เลยครับที่ร้าน iGuitar Music Shop นะครับที่ Fortune ชั้น 3 นั่นเองนะครับ ผมดีมภูมินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ